สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำซีรีส์ไทยเรื่อง Zomvivor มหาลัยคลั่ง นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่มารับบทวิโรจน์ ป๊อกปิยธิดาที่มารับบทกาญจนา ซีพฤกษ์ที่มารับบทซาน นุนิวชวรินทร์ที่มารับบทนนท์ เจนิสเจนิสตาที่มารับบทนิ้ง บอกเล่าเรื่องราวการระบาดของเชื้อซอมบี้ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยทำให้กลุ่มคนในมหาวิทยาลัยต้องพยายามเอาตัวรอด เป็นเรื่องราวการระบาดของเชื้อไวรัสในมหาวิทยาลัยในกรุงเทพซึ่งการระบาดนี้เกิดขึ้นเร็วมากจนไม่มีใครตั้งตัวทัน เชื้อไวรัสสามารถระบาดภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงทำให้คนในมหาวิทยาลัยกลายร่างเป็นซอมบี้ ทำให้กลุ่มนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยต้องรวมตัวกันเพื่อเอาตัวรอด พวกเขาต้องหาที่หลบภัยภายในมหาวิทยาลัยเพราะการติดต่อกับโลกภายนอกถูกตัดขาด รวมทั้งยังต้องหาอาหารและของใช้จำเป็นเพื่อเอาชีวิตรอด นอกจากจะต้องต่อสู้กับซอมบี้แล้วยังต้องรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนในกลุ่ม เพราะเกิดการแย่งชิงทรัพยากรกันเกิดขึ้น บางคนก็ทรยศคนในกลุ่มเพื่อความอยู่รอดของตนเอง ทำให้ความสัมพันธ์ในกลุ่มเริ่มมีปัญหา มีการเล่นถึงเบื้องหลังของแต่ละตัวละครที่ก็มีปัญหาแตกต่างกันไปเช่น ปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาครอบครัว แต่ทั้งหมดก็ต้องกลับมาร่วมมือกันเพื่อหนีออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อหาที่ปลอดภัยภายในเมือง พวกเขาจะรอดปลอดภัยหรือไม่ก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวสยองขวัญแอคชั่นดราม่าที่พล็อตไม่ได้แปลกใหม่เลย เป็นการนำพล็อตคลาสสิกคือหนีตายจากซอมบี้ แต่ที่น่าสนใจคือมีการเล่นถึงจิตใจของตัวละครที่ต่างก็มีภูมิหลังของตนเอง ออกอากาศทาง Netflix ค่ะ